สวัสดีมาอยู่ช่อง ผมเองนะทุกคนก็ห่างหายไปนานมาอยู่ช่องบูม NEWXR แล้วทุกคนก็วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะทุกคนรีวิว ทุกคนยังจำคันนี้ได้หรือเปล่าที่อยู่ในช่อง เดี๋ยวไปดูหน้าเขากันนะครับ ความฝันของเขา <laughs> ดูครับรถพ่อลูกอ่อนนะครับ ทุกคนยังจำได้อยู่หรือเปล่านะคันนี้เป็นรถ10ทรงเชงนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหเจ้าของรถนะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่นะทุกคน
เปลี่ยนเบาะ
ก็ตอนนั้นผมลงไป EP ที่แล้วนะแล้วก็
แล้วก็เปลี่ยน arm
อาร์มใช่ไหม
ไม่ใช่เปลี่ยน arm ใหม่ด้วยเพิ่งเดือนนี้แหละ
เป็น นี่เป็นอาร์มย่นสุดตารางนะแต่ผมว่ามันย่นได้สุดนะแต่ยังไม่เขายังไม่ย่นเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
ดูตาม ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ยังจำคันนี้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเล่นบอลอยู่จะโดนอัด เดี๋ยวอัดโดนให้รู้ให้จำไม่ได้
โอ้โห เข้ากล่องแล้วครับเข้ากล่องแล้วครับจังหวะนี้
อืม
<laughs> ยังไง พี่เปิดใต้เบาะดูได้ไหม
อืม
เปิดโชว์ดิเปิดโชว์คนดูด้วยว่า มันมีอะไรอยู่ในนี้
อืม
นะ
นี่
ก็สำหรับคันนี้ก็ตัดโครงนะทุกคนเพราะว่า ตัดโครงนะย้ายแบตมาทางนี้นะสำหรับคนที่จะตัดโครงนะ ย่นสุดอะสำหรับคนที่จะย่นสุดอะไรเราก็ต้องถอยอันนี้ออกด้วยนะทุกคน ว่ามันเป็นรถทรงเชงนะเบาะมันบางมาก
เพราะ มันใส่ถังน้ำมันไม่ได้
ใช่ใช่แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ของไอ้นี่นะของที่มันแถมมานะของแสงหรือเปล่า
อืมแสง
เฮงเฮงหรือแสงนี่แหละ
แสง
เบาะก็บางประมาณนี้ทุกคนโอ้โหบางมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่รีวิวเสียงให้ท่านผู้ชมฟังกันนะเพราะว่า เสียงมันค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยเดี๋ยว
รถอยู่ในโรงเรียนอยู่คู่ด่านนั่น
ใช่ใช่ ยังใส่ไฟหรี่อยู่ใช่ไหมเนี่ยครับท่าน
ใส่อยู่ใส่อยู่
เปิดไฟหรี่ให้คนดูดูเลยเพราะว่ามัน
จะเปลี่ยนไฟแล้วจะเอาสีม่วงแล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว
เยสไฟหรี่เราปิดไฟเลี้ยวข้างนี่พี่ ลองปิดไฟเลี้ยวทำไฟเลี้ยวข้าง เลื่อนไม้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวลองดูดิ
อืม
เลี้ยวได้ปกตินะ นี่ ก็เพิ่มเติมก็มีแค่อาร์มใช่ไหมครับท่าน
อืมใช่ใช่เปลี่ยน arm ใหม่เฉยเปลี่ยน arm กับโซ่แล้วก็น็อตสีทองตรง
<laughs> น็อตสีทองนะไล่น็อตทองด้วยทุกคนโซ่สีฟ้านะทุกคนนะ
ฟ้า
โคตรสวยอะท่านผู้ชม
น็อตทอง
ดูโอ้เขาก็เตะบอลกันนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มารีวิว
ที่หน้า
แต่อะไรหรือว่าเปลี่ยน ดุมยอนี่เปลี่ยนใหม่ไหม
ไม่เดิมๆ
อ๋อเปลี่ยนแค่โซ่ใช่ไหม
เปลี่ยนแค่ โซ่กับอันนี้กับเลนเนี่ย
โอ้แกนพอดเลยนะสุดเลยอ่ะกะเอาสุดเลยใช่ไหม
โค้ด ข้างหน้าก็เปลี่ยนน็อตโค้ดเหมือนกัน
ก็ไม่มาอาร์มเก่าเขาทุกคนจำได้ไหมมันเป็นสีขาวนะทุกคน เออ
อันนี้มันย่นได้เยอะกว่านี้
ไอ้นั่นเขาย่นได้เยอะนะทุกคน
เนี่ยย่นได้สุดนี่เลย อาร์มเก่าย่นได้สุดนี่เลย
เดี๋ยวให้ดูนะ แต่อันนี้มันเป็นอาร์มใหม่นะเขาซื้อมาแต่เนี่ยเห็นไหมดูดิ
มันย่น
เหมือนเราต้องไปย่นเองอีกนะพี่ทุกคน
ซื้อได้แค่นั้น
โอ้
ซื้อได้แค่นั้นซื้อได้แค่นั้นซื้อได้แค่นั้น
โอ้ โอ้ ตีหลัง <laughs> ทุบหลัง โอ้โหแสบจริงเลย รถลูกติดแล้วพอลูกติด โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องบูม NEWXR ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับไป เมื่อกี้ใครวะพี่ เมื่อกี้ใครวะ ยืนอยู่ <laughs> นั่นแหละเหมือนผีเลยเมื่อกี้ตกใจละ เกือบชนหมา ให้ดูไฟด้านหลังหน่อยพี่ ให้ดูไฟด้านหลังหน่อยโคตรสวยอ่ะ ทรงขี่ลำบากครับทุกคน <laughs> นิ้ว นิ้ว ชูสองนิ้วหน่อย